กันตลอดว่าบ่กินของไทย บ่ใช้ของเสียมต่างๆ นานานะครับ คือนั่นเป็นแค่คำหลอกลวงนะครับ
นี่ หมูสับ มาเจอ แต่มันก็มีภาษาเส้นอะไรก็ไม่รู้ ก็อย่างว่า บอกไม่กินของไทย แต่ก็ยังมีหมูสับ <laughs> อลัมบาเลย ให้ดูแค่นี้พอ
อ้าว ไหนบอกว่าไม่กินของไทย ไม่กินของเสียม แต่ทำไมมีรสหมูสับ มีมาม่าเต็มเลย สบายดี สบายดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับพี่น้อง ล่าสุดทหารไทยนะครับ ได้ไปเจอลังมาม่าพี่น้อง ลังมาม่านะครับ รสหมูสับอย่างดีเลยพี่น้อง ของแซ่บเลยนะรุ่นนี้นะ คือตรงนี้นะครับผมเนาะ จะเป็นฐานเขมรนะพี่น้อง ฐานเขมรที่ว่าทางทหารไทยนะครับ ไปยึดได้นะครับเนาะ ไปยึดได้ มีหลายอย่างนะพี่น้อง ที่ว่าไปยึดได้นะครับ และตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นมาม่านะครับ มาม่าสำเร็จรูปนะพี่น้อง มาม่ารสหมูสับ ตรงนี้จะเป็นฐานเขมร คือก่อนหน้านี้ทางเขมรประกาศนะครับ ประกาศว่าบ่กินของไทยนะครับ บ่ใช้ของไทยนะพี่น้อง บ่กินของไทย บ่ใช้ของไทย เพิ่นว่าพี่น้อง แต่ว่ามีมาม่าพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เบิ่งกะนะครับ แต่ว่ามีมาม่ารสหมูสับอย่างดีนะพี่น้อง และยังมีภาษาเขมรเพิ่มอีกนะ มีภาษาเขมรเพิ่มอีกพี่น้อง คือสิ่งที่เขาแบนนะครับ คือสิ่งที่ว่ามาน่ะพี่น้อง อันนี้ก็อาจจะยังบ่แล้วพี่น้อง สิ่งที่ชาวเขมรเว้ากันตลอดว่าบ่กินของไทย บ่ใช้ของเสียมต่างๆ นานานะครับ คือนั่นเป็นแค่คำหลอกลวงนะครับ นี่ล่ะเพิ่นว่า ตั๋วคนอื่นตั๋วได้นะครับ ตั๋วตัวเองบ่ได้ และตั๋วคนไทยบ่ได้ดอก เพราะว่าหยัง เขมรเขาบ่สามารถที่จะผลิตอันนั้นได้พี่น้อง บ่สามารถผลิตเองได้ คือหลายๆ คลิปนะ ตอนนี้บ่าวลำก็เคยเว้ามาตลอดนะครับ เพราะว่าหยัง มันมีจุดสังเกตหลายอย่างนะ คือจั่งที่ว่าปะทะกันนะครับผมเนาะ ภายใน 2-3 เดือนเนี่ย เขมรประกาศตัวเองว่าสามารถผลิตสินค้าได้ภายในประเทศตัวเองนะครับ และก็มีมาม่าปลากระป๋องนะครับ ต่างๆ นานา มีหลายอย่าง คือบ่าวลำกะเว้า แล้วก็บ่าวลำกะ บอกเลยว่าผิดสังเกตนะครับ เพราะว่าหยัง บ่มีผู้ใดสามารถสร้างโรงงานผลิตได้ภายใน 2 เดือน 3 เดือนพี่น้อง นี่แหละครับที่บ่าวลำเว้ามาโดยตลอดนะครับ บ่าวลำเว้ามาโดยตลอดคำเนี่ย เพราะว่าก่อนที่จะสร้างหยังได้ มันก็ต้องใช้เวลา อย่างน้อยๆ มันก็ต้องเป็นปีหนึ่งนะครับ กว่าจะสร้างโรงงาน กว่าจะสร้างเครื่องผลิตหยังได้นะครับ มันบ่แม่นเวลาน้อยๆ และมันต้องใช้เงินมหาศาลนะ ก่อนสิบอกนะครับ อันนี้บ่าวลำบ่ได้ดูถูกนะว่าบ่มีเงินสร้าง อันนี้บ่าวลำบ่ได้ดูถูก เพียงแค่มันไวเกิน มันผิดปกตินะครับ แต่ที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย ไปเคลมนะครับ อิหยัง ผลิตแค่ตัวหนังสือนะครับ หรือว่าสติกเกอร์มาปิดไว้แค่นั้นเองนะครับ เอาง่ายๆ ก็คือลอกเลียนแบบนั่นล่ะ เพียงแค่อิหยัง เพียงแค่ลอกเลียนแบบตัวหนังสือมาเฉยๆ นะครับ แล้วก็มาปิดทับตัวเก่า ก็คือปิดทับภาษาไทยนั่นแหละครับ และสิ่งที่ทหารไทยนะครับ ไปค้นเจอนะครับ มีหลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นปลากระป๋อง มาม่านะครับ อาหารแห้งเนาะ หลายสิ่งหลายอย่าง นี่ก็คือเสบียงของเขมรนะครับ ของทหารเขมร ซึ่งทางทหารไทยไปยึดได้นะครับ มีหยังหลายอย่างเนาะ มีหยังหลายๆ อย่างนะครับ สิ่งที่ชาวเขมรเอาของไทยไปนะครับ มีหยังหลายๆ อย่างนะ ขณะนี้ก็ยังประกาศตัวเองว่า <coughs> บ่ใช้ของเสียมนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ พากันเฮ็ดคลิปนะ เฮ็ดคลิปแบบระดมกันอิหยัง ถิ่มเผาสินค้าไทยต่างๆ นานานะครับ ในสุดท้ายก็บ่พ้นสินค้าไทยอยู่ดี บ่พ้นสินค้าไทยอยู่ดี ฉะนั้นแล้วอย่าอวดอ้างว่าตัวเองเก่งนะครับ เพราะสิ่งที่มันอันเนี้ย มันคือจะๆ เลยนะครับ จะๆ แบบใด จะๆ สินค้าไทยจะๆ เพราะหยังนะครับ บ่าวลำถึงเอามาแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ชาวเขมรนะครับ ระดมกันแบนสินค้าไทย เผาสินค้าไทย ในปัจจุบันนี้ก็บ่พ้นสินค้าไทยอยู่ดี เพราะว่าหยัง เขมรบ่สามารถที่จะผลิตสินค้าใช้เองได้นะครับ เขมรบ่สามารถที่จะผลิตสินค้าเองใช้ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา สิผลิตอิหยังก็แล้วแต่ มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ทุนมหาศาล ฉะนั้นแล้วอย่าลืมตรงนี้นะ บ่ต้องมาเว้าว่า โอ้ย อันนี้ผลิตอยู่ในสินค้า สินค้านี่ผลิตอยู่ในประเทศเขมร เขมรก็ผลิตเองได้ โดยเฉพาะบักบอยนะครับ โอ้ย บอยเอ้ย บอยนะครับ มึงก็ปึกคักปึกแน่เนาะ บอยเอ้ย นะ ป่าวประกาศ เอ้ย ตรงนี้ไม่มีสินค้าไทยแล้วนะ อันนั้นไม่มีสินค้าไทยแล้วนะ โอ้ย บักกอกอยากจิกมันจักบาดเด้เนาะ บักบอยเขมรน่ะ เบิ่งแน่นี่บอยนี่ เนี่ย บอยนี่ เห็นบ่เนี่ย ภาษาไทยเปอเจ้ออยู่นี่ มาม่าไทยนี่รสหมูสับอย่างดีนี่ เห็นบ่ รสหมูสับอย่างดีเลย เห็นบ่บอย ตีตาเบิ่งดีๆ บอยนะ สินค้าไทยเนี่ย คือว่าก่อนหน้านี้ คือว่าบ่ใช้สินค้าไทยแล้ว แต่คือยังเห็นอยู่นี่ รสหมูสับ มาม่า ปลากระป๋อง อาหารแห้ง ทุกอย่างนะครับ กินอาหารไทยนะครับ กินของไทย มีเหื่อมีแฮงกลับนะครับ มารบกับประเทศไทยอีก พี่น้อง นะครับ กินของไทย มีเหื่อมีแฮง แล้วก็มารบกับประเทศไทย นี่แหละครับ พี่น้อง ชาวเขมรนะครับ กินของไทย มีกำลัง แล้วมารบกับประเทศไทยคือเก่านะครับ โอ้ย พี่น้อง คือบ่าวลำก็บ่จักคำสิเว้านะครับ สิเอาคำใดดีมาเว้านะครับ กับเขมรนะครับ พี่น้องนะ ฟังแล้วเถียงกันแบบใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้อง บ่าวลำก็จะขอฝากกันเพียงแค่นี้เนาะ ขอขอบคุณครับผม